สวัสดีวัยรุ่นยุค 90 นะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ในงาน classic car นะครับที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์นะ วันนี้โอ้โหต้องบอกว่า ยกขบวนกันมาเลยทีเดียวสำหรับรถเก่ายุค 90 นะฮะอยากจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูทีเด็ดของแต่ละคันว่าจะสวยขนาดไหนนะฮะไปดูกันเลยครับ ดูจากด้านหน้านี่ก็ตอนนี้คือกำลังใกล้จะออก กำลังใกล้จะลงสนามแล้ว ทุกคนก็พยายามเซตรถกันเบิ้ลรถกัน เรียกขวัญและกำลังใจกันเลยทีเดียวนะฮะนี่เดี๋ยวมาดูนี่เลย นี่ครับนี่จ่ารอนเด็กยะลานะครับกำลังทำรถอยู่นะฮะ สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีพี่เอกครับ
สวัสดีครับ
นี่พี่เอกยี้รถเก่านะต้องบอกว่าวันนี้พาเพื่อนๆ มาร่วม กันโอ้เกือบ100 คันได้
ใช่ครับ
สุดๆเลยแต่ละคัน
สนุกสนุกครับงานสนุกสนุกครับ
สนุกนะถือว่าสนุกนะครับคือไม่เน้นผลว่าเอาไว้งั้นอ่ะเอาแบบมาขี่หล่อๆกันดีกว่า
ใช่ ใช่ ใช่ทุกคนอยากมาถ่ายเอารูปมากกว่า
สัมผัส
รอ ผ่านบรรยากาศสนาม
เขาเรียกว่าสัมผัสบรรยากาศสนามแข่งระดับโลกเลยก็ว่าได้นะแต่ละคนก็มีทีเด็ดนะ
ใช่ใช่ ใช่
นี่อย่างตัวหน้านี่ก็
สี่ 900ซุปเปอร์ไลท์
อะไรนะ Superlight ครับ Superlight Ducati 900 ก็ยุค 90 เลยนะเบอร์
ใช่ครับใช่
90 โอ้วันนี้รถแปลกๆเยอะมากเลยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับจ่าร้อนนี่รถรุ่นไหนเนี่ย
อันนี้จะเป็นซูซูกิ SP 1000นะครับ
โอ้
อยู่ในทีม DA Racing Team นะครับ จะเป็นรถของพี่เอกนะครับ
โอเค
รับเป็น คนขับนะครับวันนี้
โอ้ยเอาเต็มที่นะเต็มที่เลย แถวนี้ คันนี้เป็นยังไง ZXR 750 ครับโอ้โหวันนี้ได้เห็นตัวเป็นๆสุดยอดจริงๆโคตรคลาสสิกอ่ะ คลาสสิกมากว้าว อย่าเวียนหัวนะเพราะว่ารถมันมีสองฝั่งเดี๋ยวผมเอาทีละฝั่งดีกว่านี่ดูคติครับ สุดๆเลย แม่ เป็นไงบ้างพี่ใกล้เสร็จยัง
ได้แล้วครับได้แล้วเดี๋ยวเช็คลมยาง
ใกล้แล้ว โอเคโอเค เตรียมพร้อมครับสู้ๆเลยคันนี้มอนสเตอร์ก็มากับเขา นี่ฮะ วันนี้ก็มีทั้ง บิ๊กไบค์
ครับผม
แล้วก็ small bike ก็มี mini bike ก็มี
ไว้กลางๆก็มี
ฮะ
กลางๆไว้ก็มี
มีทุกแนวมีทุกแนวว่างั้นนี
มีทั้ง่ยุโรปทั้งญี่ปุ่น
โอ้ครบเลยครับวันนี้มันแน่ๆเลยสนุกแน่ๆเลย
ของออมมือด้วยนะครับ
<laughs> ว้าวอันนี้ก็เป็นรถเก่าเดี๋ยวจะพาดูรถใหม่ ดูเดี๋ยวดูทางนี้ดูทางนี้ดูทางนี้ครับ นี่โอ้โหแม่เจ้า CBR ตัวนี้น่าจะเป็นตัว600นะครับ เฮ้ยหรือว่าเป็นตัว CBR 1000ขออภัยด้วยแต่ว่าตูดออกแบบนี้ก็โอเค CBR 600 Double R นะครับ นี่ Z800 ก็มา ฮายาบุสะครับสวัสดีครับพี่ วันนี้จะเอาที่หนึ่งเลยไหมเนี่ย
ขอประสบการณ์นะ
อ๋อขอประสบการณ์นะครับขี่บนสนามระดับโลกนะ นี่ฮายานะครับสีเหลืองสดใสเลยเดี๋ยวคันนี้ก็จะลงไปพร้อมกันกับผมที่ว่าผมจะต้องเอา ZX ไปนี่ฮายาอีกคันหนึ่งมาด้วยกันหรือเปล่าครับนี่ มาด้วยกันหรือเปล่าฮายา
นี่มาจากสมุทรปราการ
มาจากสมุทรปราการพี่มาจากไหน
สายสี่ครับผม
สายสี่เอ้าใกล้ๆกันเลยเนี่ยโอ้ ไอเราสาย3นะอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ GSX นะครับตัว 1000F นะครับอันนี้ก็เป็นรถใหม่สำหรับวันนี้ผมเอา ZX9R กับ RGV 250 มานะครับมาขี่เล่นๆนี่อีกคันนึง RG Gammy อ่ะ เอาเจอกันอีกแล้ว อะไรเนี่ยทำไมมาแข่งหลายคันจังเลยอ๋อลงสองรุ่น นี่ ว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะฮะโอ้โห NS ตัวนี้เป็น RS 250 RF เขาเรียกว่าเป็นรถสนามของแท้แน่นอนวันนี้ผมอยากจะฟังเสียงคันนี้มากเลยไม่รู้ว่าจะขี่ตามทันหรือเปล่านะครับ โอ้โหสุดจริงๆคันนี้สุดมากๆ RS 250 นะครับก็เป็นตัวแข่งนะครับเป็นตัวแข่งเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นี่โหหาชมยากนะครับหาชมยากมากๆเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปพิเศษเลยสำหรับรถคันนี้นะครับ พี่ศักดิ์ตกลงจะมาโชว์รถหรือจะมาขี่รถ เอาสักเงาเลยนะโอ้โหนี่กระเบนไฟฮะกิเลล่าครับ CX 125โอ้โหวันนี้นี่ทำ ฮะ ทำ fairing แบบสนามมาเลยทีเดียว โอ้โหเอาไหนติดเครื่องให้ฟังหน่อย ว้าว ว้าว บาดใจ สุดยอดเลยทีเดียวนี่แหละครับเสน่ห์ของรถเก่านะครับ นี่เดี๋ยว จะพามาดูคันนี้เป็นพิเศษเลยนะครับเดี๋ยวจะพามาดูคันนี้เป็นพิเศษเลยอ่ะนะครับก็ เดี๋ยวไป มันมีอีกฝั่งนึงมันมีอีกฝั่งนึง นะครับมันมีอีกฝั่งนึงนี่ฝั่งนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวให้ดูคลิปต่อไปดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วก็อยากจะให้ชมรถสวยๆนะครับคลาสสิกรถเก่ายุค 90 นะฮะโอ้โห สวัสดีครับอันนี้มารถรุ่นไหนนี่ลงรุ่นไหน CBR 400 ใช่ไหมโอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถใหม่นะฮะเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าแต่ละคันนี่สุดขนาดไหนนะครับยังมีด้านหลังที่อยู่ที่เต็นท์อีกนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามช้าง International Circuit นะครับสวัสดีครับ